สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ กับวันนี้วันที่ 13 มีนาคม ท่านผู้ชมคะ เนื่องจากตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวแล้ว อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินค่ะ ขอให้ทุกทุกคนรักษาสุขภาพและดูแลตนเองนะคะ สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของเหล่าคนในวงการบันเทิงวันนี้ ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะพาท่านผู้ชมไปส่องบ้านหรือคฤหาสน์กันแน่ สวยหรูใหญ่โตของแพรวพราวแสงทอง จ่ายเองทุกบาทไม่ง้อใคร อวดบ้านใหม่ที่พัทยากันค่ะ บ้านหลังใหญ่แม่ขอทำเพื่อลูก สวย โสดเก่งและรวยมากๆสำหรับแพรวพราวแสงทอง ม่ายลูกสอง เราจะเห็นว่าเธอนั้นลุยงานบริหารวงคนเดียว หลังหย่าขาดกับอดีตสามี โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอเรื่อยๆ ผ่านโซเชียลอย่าง Facebook แพรวพราวแสงทอง ที่วันนี้วันที่ 11 มีนาคม 2567 โดยเธอนั้นได้เผยภาพบ้านที่กำลังสร้างที่พัทยา โดยระบุข้อความบอกไว้ว่า ต่อไปนี้บ้านหลังนี้ที่พัทยา วงเล็บหลังแรก จะเป็นความรับผิดชอบของแม่แต่เพียงผู้เดียว วงเล็บไม่เป็นไรเราไหวสู้ค่ะ หาจ่ายเองทุกบาทไม่เกี่ยวกับใครนะ เพื่อจะมีคนจ้องดราม่า แม่สู้เพื่อนาริตะและโตเกียวนะครับ บอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ใหญ่โตอลังการหรูหราทุกซอกทุกมุมกันเลยจริงๆ โดยบ้านจะใหญ่โตสวยหรูขนาดไหนนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ